ในที่สุด Toyota ก็เปิดตัว bz3x รุ่นพวงมาลัยขวาอย่างเป็นทางการที่ฮ่องกงและมาเก๊าเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2025 ที่ผ่านมา bz3x คือ EV รุ่นแรกที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อฮ่องกงโดยเฉพาะ มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า 224 แรงม้า ใช้แบตเตอรี่ LFP 70 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 565 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC รองรับชาร์จเร็ว DC สูงสุด 90 กิโลวัตต์ และยังมีระบบ V2L จ่ายไฟออกนอกตัวรถ พร้อมเป็นพลังให้ทุกการเดินทาง ห้องโดยสารก็จัดเต็มตามสไตล์ Toyota ยุคใหม่ หน้าจอกลางสัมผัส 14.6 นิ้ว เครื่องเสียงยามาฮ่า 11 ลำโพง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อมระบบอุ่นและเป่าลมเย็น หลังคา panoramic sunroof และไฟ ambient light ปรับได้ถึง 32 เฉดสี ดีไซน์ภายนอกเรียบหรูสไตล์ BC Family ล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว สีตัวถังให้เลือกถึง 4 เฉดสี ขาวมุก ทองไซเบอร์ ดำ และเทาดำ แม้ราคาที่เปิดตัวจะสูงกว่าเวอร์ชั่นจีนเล็กน้อย เริ่มต้นราว 1.08 ล้านบาทไทย แต่สเปคและฟีเจอร์ที่ให้มาก็ถือว่าคุ้มค่ากับความเป็นพวงมาลัยขวาแท้จากโรงงาน และถ้า Toyota ยังเดินเกมต่อด้วยรุ่นนี้ในตลาดเอเชีย เราอาจได้เห็นการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้มข้นกว่าที่เคย